ศูนย์วิทยุตำรวจปากพลีได้รับแจ้งเหตุไฟไหม้พระอุโบสถวัดปทุมวงษาวาสหรือวัดบ้านใหม่ ตำบลเกาะหวาย อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก จึงประสานร้อยตำรวจเอกวีระชัยนามสุนา ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรอำเภอปากพลี และรถดับเพลิงเทศบาลตำบลเกาะหวายไปยังที่เกิดเหตุ พบไฟกำลังลุกไหม้ที่โต๊ะหมู่บูชาลุกลามขึ้นไปถึงหลังคาพระอุโบสถ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลตำบลเกาะหวายได้ใช้น้ำจากรถดับเพลิงฉีดสกัดเพลิงจนสงบ เมื่อตรวจสอบทรัพย์สินที่เสียหาย มีโต๊ะหมู่บูชา พระพุทธรูป อาสนะ พรม เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในอุโบสถ ฐานพระ และพระอสุนีมงคล ซึ่งเป็นประธานในพระอุโบสถ วัดปทุมวงษาวาส หรือวัดบ้านใหม่ ได้รับความเสียหายเพียงเล็กน้อย แต่เมื่อชาวบ้านมองไปที่องค์หลวงพ่อพระประธาน ก็ต้องตกใจ เมื่อพบว่าคล้ายมีคราบน้ำตาไหลนองลงมาบริเวณใบหน้า และชาวบ้านที่ทราบข่าวต่างพากันมากราบไหว้ตลอดทั้งวัน จากการให้สัมภาษณ์ของพระครูปทุมกิจโสภณเจ้าอาวาสกิตติมศักดิ์วัดปทุมวงศาเล่าว่าเมื่อวานนี้ช่วงเย็นพระสงฆ์ภายในวัดได้ลงมาทำวัดสวดมนต์และได้เสียบปลั๊กเทียนระบบไฟฟ้าเพื่อใช้แทนเทียนไขในการประกอบการสวดมนต์ภายในพระอุโบสถในช่วงเย็น ซึ่งเทียนระบบไฟฟ้ามีการใช้งานมาหลายปี น่าจะมีการชำรุดทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรเกิดเหตุไฟไหม้และมีชาวบ้านเห็นควันพวยพุ่งออกมาจากพระอุโบสถเมื่อช่วงเช้าและช่วยกันกับเจ้าหน้าที่ดับไฟดังกล่าว
เป็นยังไงหรือเปล่าครับ